สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ไกด์แพท มีอีกบทบาทหนึ่งคือการเป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะ ซึ่งการจัดรายการจะเป็นทุกวันศุกร์ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แต่ว่าติดภารกิจต้องไปจังหวัดศรีสะเกษนะคะเทศกาลดอกลำดวนนะวันนี้มาอัดถ่ายทำคลิปที่เป็นเทปบันทึกการเสียงนะคะสดๆที่ห้องส่งนี้เลยค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เป็นห้องส่งนะคะที่แพทจะมาอัดเสียงนะคะ เพื่อจะให้ท่านได้รับฟังในช่วงเวลา 15นาฬิกา15 นาทีถึงเวลา 16นาฬิกาของทุกวันศุกร์ค่ะ คลื่นความถี่ 97.50 เมกะเฮิรตซ์โดยดีเจแพทพรพันธ์ค่ะนะคะ <laughs> ให้เห็นบรรยากาศนะคะว่านี่แหละค่ะ เบื้องหลังของการอัดเทปเป็นอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะให้เห็นบรรยากาศว่าก็จะมีนะคะเป็นบันทึกเสียง แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการตัดต่อ แล้วใส่เสียงลงเออไม่ใช่ค่ะ ใส่เพลงลงไปประมาณสัก 4-5 เพลงค่ะ พูดออกมาเป็นยาวๆนะคะ เป็นช่วงแล้วก็จะมีการตัดต่อออกไป นี่คือเบื้องหลังของการจัดรายการที่แบบว่าผ่านเทปนะคะ คุณผู้ฟังจะจับไม่ได้เลยว่าดีเจจัดเป็นเทปนะคะ ปกติแล้วแพทย์จะจัดรายการสดผ่านเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาแต่วันนี้นะคะ วันศุกร์พรุ่งนี้ 19 มีนาคม แพทติดภารกิจไปที่เทศกาลดอกลำดวนที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นงานประจำปีค่ะ เดี๋ยวชมกันเลยในช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศของห้องส่งนะคะ ห้องส่งนะคะ ห้องส่งของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีหลายห้องค่ะ เป็นห้องที่ใช้สำหรับการบันทึกนะคะเสียง เพราะฉะนั้นเบื้องหลังของการจัดรายการบางท่านก็จะไม่เคยเห็นแล้วก็แพทย์ก็เป็นได้2บทบาท คือนอกจากจะเป็นไกด์อาชีพ แล้วก็เป็นนักจัดรายการนะคะคลื่นนะคะ2คลื่นก็คือถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะเป็น 97.50 เมกะเฮิรตซ์สวทสุรินทร์ค่ะนี่เป็นห้องบันทึกเสียงแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเป็นคลื่นความถี่สถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุสาโบราณเรดิโอเพลงไทยสากลเก่านะคะวันนี้นะคะให้ชมค่ะนี่ค่ะเป็นเสียงที่อัดไปแล้วนะ เป็นเสียงที่อัดไปแล้วค่ะ ก็จะมีการตัดต่อนะคะ เดี๋ยวจะได้ชมกันได้ฟังกันนะคะ รับชมนะคะรับฟังกันได้ทางแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปที่ Play Store search คำว่า สวทสุรินทร์ค่ะ และเป็นแอปพลิเคชันและคลิกฟังเลยค่ะคลื่นความถี่ 97.50 เมกะเฮิรตซ์เวลา 15นาฬิกา15นาทีถึง 16นาฬิกานะคะ เราไม่เห็นหน้ากันแต่เราผ่านฟังเสียงได้ที่แอปพลิเคชันของสวทสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะ เบื้องหลังของการจัดรายการที่เป็นเทปนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะเวล